โครงการของเรา พัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ค่ะ ปรับแต่งพื้นที่ในที่ดิน รอต้อนรับลูกค้าค่ะ น้ำไฟพร้อมใช้ค่ะ บ้านสวนภูทะเล แปลง เอ หนึ่ง เนื้อที่ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ แปลงนี้ ด้านข้าง สามสิบหก ติดถนนสองด้านเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ของเรา ปรับแต่งหญ้าให้สวยงามค่ะ แปลง เอ สอง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางวานี้มีเจ้าของแล้วนะคะ จองแล้วค่ะ ถนนภายในโครงการกว้าง แปด เมตรค่ะ เดี๋ยวจะเทเป็นคอนกรีตให้นะคะ แปลง เอ หก ก็เตรียมสร้างบ้านแล้วค่ะตอนนี้ น้ำไฟพร้อมใช้ ท่านใดอยากมีที่ใกล้ทะเลติดต่อมาได้เลยนะคะ ในเครือข่ายของเราก็จะมี ใกล้ทะเลโครงการไวท์แซนด์แลนด์แอนด์เฮาส์ บ้านสวนภูทะเล สวนสวยวิวเขา วันนี้พาชมเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ